I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เอาแล้วไง บัวขาวฝากประโยคเด็ดถึงซาโตะหลังโดนเตือนประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย
I'm seeing.
ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
From seeing to believing.
ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ บัวขาวบัญชาเมฆยอดมวยไทยชื่อดังฝากประโยชน์เด็ดถึงโยชิฮิโร่ซาโตะนักสู้ชาวญี่ปุ่นหลังโดนเตือนว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย วันที่ สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความเคลื่อนไหวศึกมวยราชดำเนิน World Series อาร์ ดับเบิลยู เอส การต่อสู้นัดพิเศษ Cat Present Legend of ราชดำเนิน ประจำเดือนตุลาคมคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกชาวไทย ชื่อดังพบกับโยชิฮิโร่ซาโตะนักสู้ชาวญี่ปุ่น โดยเป็นการชกแบบ Exhibition Kickboxing Match หรือการแข่งขันในแบบสาธิตไม่ตัดสินแพ้ชนะ แต่อนุญาตให้น็อกเอาท์คู่ต่อสู้ได้ภายใต้กติกา Kickboxing ก่อนหน้านี้ทางฝั่งของซาโตะได้ออกมาส่งคำเตือนถึงบัวขาวว่าผมศึกษาการชกของเขามาเยอะ รู้จุดอ่อนและรู้ว่าจะล้มเขาได้ยังไง การชกครั้งนี้ผมพร้อมเต็มที่ ฝากถึงบัวขาวด้วยว่าระวังประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย ซึ่งล่าสุดบัวขาวได้ให้สัมภาษณ์ตอบกลับซาโตะไปว่าฟิตร่างกายมาดีหรือยัง พร้อมจะโดนหรือยัง เขาคุยได้เขาเคยชนะผมมา แต่วันนั้นเขาลากไปกินในบ้าน คราวนี้เราก็จะกินในบ้านเราบ้างก็ต้องรอดูกันวันที่ ยี่สิบแปด นี้จะเป็นยังไง จากนั้นบัวขาวถูกถามต่อว่าถ้าซาโตะอยู่ตรงหน้าตอนนี้มีอะไรจะพูดหรือไม่ บัวขาวตอบว่า ก็จะถามว่าร่างกายถึงไหนแล้ว พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะโดนหรือยัง บัวขาวกล่าว แฟนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับบัวขาวบัญชาเมฆด้วยนะครับ